何かの手違いで好きになってくれないかな。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับและอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun แล้วก็อยู่กับผมโอตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกัน
16 อนิเมะภาคต่อแนะนำประจำซีซั่น Fall ปี 2023 หรือก็คืออนิเมะภาคต่อประจำช่วงเดือนตุลาคมนั่นเอง
และก็บอกได้เลยว่านอกจากอนิเมะภาคต่อแล้วก็ยังมีอนิเมะ movie ของเรื่องต่างๆที่น่าสนใจอีกด้วย และถ้าใครกำลังรออนิเมะเรื่องไหนอยู่เนี่ยก็ต้องอย่าพลาดคลิปนี้เลยน่าชม
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือจะพูดคุยคอมเมนต์กันได้ก็เต็มที่เลย และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยก็ไปเขาดาวกันเลยดีกว่าว่าจะมีเรื่องอะไรมาต่อกันบ้าง
มันเริ่มกันเลยที่ 16 เลยโอตาบอย
เรื่องที่ 16เนี่ยคือเรื่อง Kengan Ashura นั่นเองนะอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่ 2 ที่ก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นแนวแอคชั่นซึ่งก็จะเริ่มฉายในวันที่ 21 กันยายนปี 2023 นี้ที่ก็ซัดกันมันมากไม่แพ้บากิเลยส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของบริษัทโดยที่แต่ละบริษัทนั้นก็จะมีตัวแทนนักสู้ของบริษัทตัวเองและเหล่าตัวแทนนั้นก็จะต้องมาต่อสู้กันบนสังเวียนสุดโหดเพื่อที่จะตัดสินปัญหาผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจโอ้โหต้องใช้หมัดกันคุยก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวต่อสู้สุดมันที่พระเอกของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นแต่เขาก็ยังตึงอยู่ดีและนักสู้แต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแถมมวยไทยเนี่ยก็ไม่ได้กระจอกเหมือนในเรื่องบากิด้วยนะและในส่วนของซีซั่นที่2นี้เนี่ยจะเป็นยังไงการต่อสู้จะดุเดือดขึ้นแค่ไหนก็ต้องรอติดตามชม
และอนิเมะเรื่องนี้ทุกภาคก็สามารถหารับชมได้ในทาง Netflix มาต่อกันเรื่องที่ 15
เรื่องที่ 15นั่นคือเรื่อง Seijo no Maryoku wa Bannou desu หรือชื่อไทยก็คือสตรีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์สารพัดอย่างซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่ 2 และก็จะเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในวันที่ 3 ตุลาคมปี 2023 ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแฟนตาซีต่างโลกชีวิตประจำวันแถมโรแมนติกอีกต่างหากที่ก็บอกได้เลยว่าพระเอกของเราเนี่ยพอเปิดมาพี่แกก็รุกหนักซะแล้วหวานกันเหลือเกินส่วนเรื่องราวในภาคแรกนั้นก็จะเป็นเรื่องของหญิงสาววัยทำงานที่เธอนั้นถูกอัญเชิญไปต่างโลกและเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าเซแต่เธอก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์และทางทีมงานเขาก็ได้เลือกหญิงสาวที่ถูกอัญเชิญมาด้วยกันอีกคนหนึ่งแทนส่วนนางเอกของเรานั้นก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรงั้นกูกลับโลกละแต่จริงๆแล้วมันยังกลับไม่ได้ไงเธอจึงเลือกงานเป็นนักผสมโพชั่นและเธอนั้นก็ได้มีความสุขกับการทำงานในโลกนั้นเป็นอย่างมากเลยจนกระทั่งพลังในตัวเธอเนี่ยตื่นขึ้นเลยทำให้ผู้คนนั้นเริ่มที่จะคิดว่าเธอนั้นเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ตัวจริงหรือเปล่าวะก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่ตัวเอกของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงแถมยังมีบทโอ้โหโคตรดีและแถมก็ยังมีความเป็น reverse harem อยู่เล็กๆเลยนะเพราะว่านางเอกของเรานั้นก็ได้มีโอกาสได้พบเจอกับหนุ่มๆมากมายและที่ดูว่าคนที่จะรุกเข้าหานางเอกหนักๆเนี่ยก็คือจะเป็นไอ้หนุ่มผมทองคนนี้นี่เองแล้วก็มาลุ้นกันว่าในซีซั่นที่2นี้จะเป็นยังไงจะหวานเพิ่มขึ้นไหมเนี่ยก็ต้องมารอดูกัน
อนิเมะเรื่องนี้ภาคแรกก็สามารถหาชมได้ในทางมิวไทยแลนด์และก็บิลลี่บิลลี่ มาต่อกันเรื่องที่ 14
เรื่องที่ 14เนี่ยคือเรื่อง Tokyo Revengers นั่นเองนะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่ 3 แล้ว ในบทของเทนจิคุ แล้วก็จะเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ แต่ถ้าไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นวันที่ 4 ตุลาคม ที่ก็น่าจะเอาใจสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวต่อสู้วัยรุ่นตีกันแถมเนื้อเรื่องเนี่ยก็เข้มข้น ที่ก็จะเป็นการประทะกันระหว่างแก๊ง ส่วนเรื่องราวในภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มที่ใช้ชีวิตวัยทำงานแบบไร้จุดหมาย และเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าทาเคมิจิ จนเขาก็ได้ยินว่าอดีตแฟนสาวตอนมัธยมต้นเนี่ยถูกแก๊งโตเกียวมันจิไคฆ่า และเมื่อเขาก็ได้มีโอกาสได้ถูกรถไฟชน มันก็ทำให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถย้อนเวลากลับไป 12 ปีก่อนได้ ในสมัยที่เขานั้นอยากจะเป็นนักเลงย้อมสีผม นอกจากนั้นเขาก็ยังสามารถกลับมาในยุคปัจจุบันได้ด้วย โดยความสามารถในการย้อนเวลานี้มันก็เลยทำให้เขานั้นอยากจะแก้ไขเรื่องราวในอดีต ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเรานั้นย้อนเวลาไปทำให้ตัวเองเจ็บตัวแถมก็ยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับพวกพ้องและก็ลูกพี่แก๊งที่ก็จะเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นตีกันที่มาพร้อมกับปมมากมาย <laughs> โอ้ยแต่ละคนมันไม่ได้โตดีหรอกและในซีซั่นที่ 3 นี้ก็จะเป็นการปะทะกันระหว่างแก๊งโตเกียวมันจิไคกับเทนจิคุและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามชมกัน
อนิเมะเรื่องนี้ภาคแรกก็สามารถหาชมได้ในทาง Muse Thailand ส่วนซีซั่นที่ 2 และ 3 ก็จะสามารถหาชมได้ในทาง Disney Plus มาต่อกันเรื่องที่ 13 เลโอตาบอย
เรื่องที่ 13เนี่ยคือเรื่อง Kage no Jitsuryokusha ni Naritakute นั่นเอง หรือชื่อไทยก็คือชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงา ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่ 2 และจะเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ ที่ก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวต่างโลกที่พระเอกนั้นโคตรเก่งแทบจะไม่มีใครเอาเขาลง แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้ต้องการที่จะโดดเด่นอะไร ขอแค่เก่งแบบเงียบๆอะเงียบที่ในภาคแรกนั้นหลังจากที่พระเอกของเราได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลก พี่แกก็ได้ทำวีรกรรมไว้มากมาย หลังจากที่พี่แกก่อตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่า Shadow Garden และตั้งเป้าหมายว่าจะปราบลัทธิชั่ว และในส่วนของภาคที่ 2 นั้นก็จะเป็นเรื่องราวเมื่อซิดหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยถูกแคลร์หรือว่าพี่สาวของเขาชวนไปยังนครไร้กฎหมาย แล้วก็ต้องไปพัวพันกับ3ขั้วอำนาจใหญ่ โดยจะมี Shadow Garden ที่ต้องเข้าไปแทรกแซงและเรื่องราวของน้องซิดกับกลุ่ม Shadow Garden ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามชม
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้แบบภาคไทยและซับไทยทาง Bilibili
私にはフィロメラはすごく苦しそうに見えるから。
ก็มาต่อกันเรื่องที่ 12 เลโอตาบอย
เสียงเป็นเฮียอะไรสัตว์ และเรื่องที่ 12 เนี่ยคือเรื่องมาโฮซุไคโนโยเมะหรือชื่อไทยก็คือเจ้าสาวผมแดงกับจอมเวทอสูรซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่2 part 2แล้วนะ และก็จะเริ่มฉายในวันที่ 5 ตุลาคมปี 2023 นี้ และอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแฟนตาซีโรแมนติกที่พระเอกของเรานั้นเขาก็เป็นถึงจอมเวทแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่มนุษย์นะ ถึงอย่างนั้นเขาก็มีจิตใจดีที่เรียกได้ว่าดูแลนางเอกของเราเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าลูกในไส้ ดูแลอย่างดีที่ในภาคแรกนั้นหลังจากที่นางเอกของเราเนี่ยได้ถูกประมูลขาย และพระเอกที่เขาเป็นจอมเวทอมนุษย์เนี่ยก็ได้ประมูลตัวเธอมาในราคาที่สูงเป็นกว่า 8 กิโลเมตร แถมพระเอกของเราเนี่ยก็ยังให้เธอได้เป็นลูกศิษย์และก็เป็นเจ้าสาวในอนาคตของเขาอีกด้วย และเรื่องราวโรแมนติกที่สุดแสนจะแฟนตาซีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามชมใน part ที่ 2 นี้
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ทาง Bilibili และ AIS Play
盾である俺、槍の元康、
มาต่อกันเรื่องที่
剣の霊。
11
เรื่องที่ 11 เนี่ยคือเรื่อง Tate no Yuusha no Nariagari ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่ 3 แล้ว แล้วก็จะเริ่มฉายทางญี่ปุ่นในวันที่ 6 ตุลาคมปี 2023 ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัยที่พระเอกของเรานั้นก็เรียกได้ว่าเก่งเลยนะ แต่ก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรก แถมในตอนแรกเขานั้นก็ยังโดนดูถูกมามากมายว่าโอ้โหผู้กล้าโลเนี่ยมันเลวมันชั่วกระจอกอีไปไกล แต่ว่าเขานั้นก็ได้สู้ชีวิตจนเขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมา และเขาก็ได้มีพวกพ้องที่ไว้ใจได้และออกเดินทางไปด้วยกันแถมยังน่ารักอีกต่างหาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผู้กล้าเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 คนก็จะมีผู้กล้าโล่ธนูหอกดาบ แต่รู้สึกว่าคนที่จะแบกทีมเนี่ยก็จะเป็นผู้กล้าโล่เพราะอีก 3 คนเนี่ยไม่ทำเชี่ยอะไรเลย และในส่วนของซีซั่นที่ 3 นี้พระเอกของเราและพวกพ้องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามชม แต่ว่าดูจากโปสเตอร์แล้วเนี่ยก็โอ้โหตัวละครใหม่เนี่ยมาเต็มใครบ้างก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆผจญภัยแน่นอน
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหาชมได้ทาง Bilibili AIS Play iQIYI Netflix Disney Plus แล้วก็ Prime Video มาต่อกันเรื่องที่ 10
เรื่องที่ 10เนี่ยคือเรื่อง Goblin Slayer นั่นเองนะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่ 2 แล้ว แล้วก็จะเริ่มฉายทางญี่ปุ่นในวันที่ 6 ตุลาคมปี 2023 ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนว dark fantasy ที่กอบลินเนี่ยก็โอ้โหเก่งๆเหลือเกิน แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกอบลินโดยเฉพาะ คือพี่แกเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่สนใจอย่างอื่นเลยวันๆก็โจ๊ะแต่กอบลิน จนเขาได้ชื่อว่า Goblin Slayer ส่วนเรื่องราวในภาคแรกเนี่ยก็จะกล่าวถึงนักบวชหญิงที่พรรคพวกในปาร์ตี้ของเธอนั้นโดนเหล่ากอบลินทำร้ายเนี่ยจนไม่เหลือโอ้โหน่ากลัวมากจริงๆอ่ะ แต่ว่าเธอนั้นก็ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อหนุ่มชุดเกราะที่เรียกตัวเองว่า Goblin Slayer โดยเขาคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่รอบคอบไม่ประมาทกับกอบลินเลยเพราะว่ากอบลินเนี่ยส่วนใหญ่คนอื่นๆเนี่ยก็จะคิดว่าพวกมันอ่ะอ่อนแอ แต่สำหรับพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาใส่สุดทุกแม็กไงกอบลินนะมึงเจอโก้โหและน้องนักบวชหญิงก็ได้ร่วมเดินทางปราบกอบลินไปด้วยกันกับ Goblin Slayer แล้วก็ได้เจอกับพวกพ้องใหม่ๆมากมายโอ้โห ปวดตูดกันไป และในซีซั่นที่ 2 นี้กอบลินตัวไหนเนี่ยจะโดนพ่อหนุ่มชุดเกราะของเราโจ๊ะเป็นพิเศษบ้างเนี่ยก็ต้องมารอชมกัน และเรื่องราวเนี่ยจะน่าสนใจเพิ่มขึ้นขนาดไหนก็โอ้โห รอโจ๊ะ
อนิเมะเรื่องนี้ภาคแรกก็สามารถหารับชมได้ทาง Muse Thailand
こんな不貞行為許されるはずがない。
เรื่องที่ 9 แล้ว
เรื่องที่9เนี่ยคือเรื่องคาโนโจโมคาโนโจนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือจะคนไหนก็แฟนสาวซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่2และก็จะเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในวันที่6ตุลาคมนี้ <laughs> ที่อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในโรงเรียนแถมยังมีความฮาเลมด้วยแน่นอนอ่ะเพราะมันจะคนไหนก็แฟนสาวไงที่พระเอกของเรานั้นก็เรียกได้ว่าเป็นคนดีเลยทีเดียวเพราะเขาไม่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยต้องมาเสียใจเพราะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะคบกับทุกคน หล่อเกินนาโอยะ ส่วนเรื่องราวในภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มมัธยมปลายที่มีชื่อว่านาโอยะแถมเขาก็ยังมีแฟนสาวอยู่แล้วด้วยนะและเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าซากิแต่ว่านาโอยะคุงของเราเนี่ยก็ดันมาถูกรุ่นน้องสารภาพรักและรุ่นน้องคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่านางิสะและด้วยความที่ไอ้หนุ่มของเราเนี่ยก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเสียใจเขาจึงบอกทั้งสองสาวว่าจะขอคบทั้งสองคนเป็นแฟนพร้อมกันและในตอนแรกเนี่ยซากิเธอก็ไม่ได้อยากจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่แต่ทำไงได้งั้นนางิสะทำอาหารอร่อยเพราะว่านางิสาของเราเนี่ยก็ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบ้านหรืออาหารเนี่ยเธอก็ทำได้ดีแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าจบแค่2สาวเนี่ยมันไม่ใช่ไงเพราะพ่อหนุ่มนาโอยะของเราเนี่ยมีมากกว่านั้นครับพี่น้องและในส่วนของภาคที่2นี้ในความสัมพันธ์ของพวกเขาจะยุ่งเหยิงมากขึ้นแค่ไหนก็ต้องรอติดตามชมแต่ก็หวังว่าน้องชิโนะของเราเนี่ยก็จะมีบทกับเขาเพิ่มขึ้นละ
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหาชมได้ทาง iQIYI แล้วก็ Bilibili
デートでもしませんか？
ก็มาต่อกันเรื่องที่ 8
เรื่องที่8เนี่ยคือเรื่อง Spy Family ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่2แล้ว และก็จะเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 นี้ และก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่พระเอกของเรานั้นก็ได้สร้างครอบครัวปลอมๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำภารกิจ spy ของเขา และก็บอกได้เลยว่าทักษะการเป็น spy ของพระเอกเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆถือว่าเป็นมือหนึ่งส่วนเรื่องราวในภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสนธยาสุดยอด spy ที่ได้รับภารกิจที่ทำให้เขานั้นต้องไปสร้างครอบครัวปลอมๆขึ้นมาแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้จะรู้ว่าภรรยาที่เขาเลือกมาแต่งงานด้วยเนี่ยเธอก็ดันเป็นนักฆ่าส่วนลูกสาวที่เขารับมาเลี้ยงเนี่ยก็ดันเป็นผู้มีพลังพิเศษอ่านใจได้อีกต่างหากและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวสุดวุ่นวายที่ก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวปลอมๆที่ในส่วนของซีซั่นที่2นี้จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ต้องรอติดตามชม
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหาชมได้ทั้งซับไทยและพากย์ไทยในทาง Bilibili แล้วก็ Muse Thailand หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆอีกมากมายก็มี
おはようございます。
失礼しました。
มาต่อกันเรื่องที่ 7
เรื่องที่7เนี่ยคือเรื่อง Saihate no Paladin หรือชื่อไทยก็คือพาลาดินยอดอัศวินจากแดนไกลที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นซีซั่นที่2แล้ว แล้วก็จะเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 นี้ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัย โดยที่พระเอกของเรานั้นเรียกได้ว่าเขาได้รับการฝึกฝนมาจากเหล่าผู้กล้าเลย ซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าพระเอกของเราเนี่ยก็เก่งแน่นอน ส่วนเรื่องราวในภาคแรกนั้นก็จะกล่าวถึงหนุ่มที่เสียชีวิตด้วยความเศร้า และก็ได้เกิดใหม่ที่ต่างโลก ซึ่งเขาก็ได้เกิดใหม่และมีชื่อว่าวิล และเขาคนนี้เนี่ยก็ได้รับการเลี้ยงดูโดย undead ทั้ง 3 ตน โดยทั้ง 3 ตนนี้เนี่ยก็ได้สอนทั้งความรู้วิชาดาบและเวทมนต์ รวมถึงได้มอบความรักและความอบอุ่นให้ไอ้วิวคนนี้เนี่ยเป็นอย่างดี จนก็ทำให้มีเหตุการณ์ที่ทำให้บักวิวของเราเนี่ยก็ต้องออกเดินทางไปผจญโลกภายนอกคนเดียว ที่ก็แน่นอนว่าเหล่า undead ที่สอนทั้งวิชาความรู้ให้กับวิวเนี่ยมันไม่ใช่ undead ธรรมดา พวกเขานั้นก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นถึงอดีตผู้กล้าเลยก็ว่าได้ และในส่วนของซีซั่นที่ 2 นี้การเดินทางของน้องวิวของเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามชม เพราะไอ้หมอนี่นะเก่งจริง
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหาชมได้ทาง Ani-One Thailand Bilibili iQIYI แล้วก็ Disney Plus
あれは僕がいた世界の滅びた帝国の国章だ。
มาต่อกันเรื่องที่6
เรื่องที่ 6 เนี่ยคือเรื่อง Dead Mount Death Play ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็น part ที่ 2 แล้วนะ และก็จะเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในวันที่ 9 ตุลาคมปี 2023 นี้ และก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี พระเอกเนี่ยก็เก่งอีกแล้ว ส่วนเรื่องราวใน part แรกเนี่ยก็จะกล่าวถึง necromancer ผู้ควบคุมซากศพที่เก่งกาจมหาศาลโหโคตรเก่ง และเขาคนนี้เนี่ยก็ได้ต่อสู้กับผู้กล้า จนเมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะพ่ายแพ้ก็ได้ใช้วิชาคืนชีพ และ necromancer คนนี้เนี่ยก็ได้มาอยู่ในร่างของชิโนมิยะพอลกาที่เด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ดันเพิ่งถูกปาดคอโดยนักฆ่าสาว แต่โดยความที่เขานั้นเป็นถึงอดีต necromancer เนี่ยมันเลยทำให้เขาเนี่ยตายไม่ได้ไง โอ้โห แค่เนี้ยกระจอกว่ะ และมันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องใช้ชีวิตในร่างนี้ พร้อมกับต้องมีองค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเขาด้วย โอ้โหองค์กรอะไรไม่รู้เยอะแยะ ก็นั่นแหละเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงในส่วนของ part ที่2เนี่ยก็ต้องรอติดตามชมเลย
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ทาง Ani-One Thailand แล้วก็ Bilibili
いよいよ全人類70億人。
ก็มาต่อกันเรื่องที่ 5
เรื่องที่ 5 เนี่ยคือเรื่อง Doctor Stone New World นั่นเองนะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นซีซั่น3 part ที่ 2 แล้ว จากทั้งหมด 2 part และจะเริ่มฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่ 12 ตุลาคมปี 2023 นี้ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวผจญภัยไซไฟที่พระเอกของเราเนี่ยฉลาดเพราะว่าเขาสร้างทุกอย่างมาจากศูนย์ แถมเขาก็ยังเป็นคนที่ชื่นชอบในวิทยาศาสตร์มากเลยทีเดียว ที่ในส่วนของภาคแรกนั้นก็จะเป็นเรื่องเมื่อโลกเกิดปรากฏการณ์ประหลาดที่ทำให้มนุษย์และก็นกนางแอ่นทุกตัวเนี่ยกลายเป็นหิน จนเวลาผ่านไปกว่า 3,700 ปี เซนคูและเพื่อนๆของเขาเนี่ยก็ได้หลุดจากการเป็นหินแล้วก็ใช้ความรู้และวิทยาการต่างๆเนี่ยในอดีตมาพัฒนาหมู่บ้านและสร้างอารยธรรมและเทคโนโลยีของมนุษย์เนี่ยขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และเรื่องราวการผจญภัยของพวกเขาและการสร้างอารยธรรมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ต้องรอติดตามชมกันต่อ ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวพระเอกฉลาดแถมยังมีการใช้ชีวิตเอาตัวรอดเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้
และอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ทาง Bilibili iQIYI Ani-One และก็ Netflix ด้วย
丘にある木に向かって。
ไปต่อกันเรื่องที่ 4 เลย
เรื่องที่4เนี่ยคือเรื่อง Attack on Titan The Final Season นะหรือชื่อก็คือผ่าพิภพไททันซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็น part ที่ 3.2 หรือว่าครึ่งหลังนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นบทสุดท้ายและจบจริงๆที่ก็จะเริ่มฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 2023 นี้ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีคนสู้กับยักษ์ที่อนิเมะเรื่องนี้นี่ก็เนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นจริงๆรอมาร่วม10 ปีแล้วก็ยังจะไม่จบแต่ก็ใกล้จบแล้วนี่
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้แทบทุกแพลตฟอร์มเลย เช่น Bilibili หรือ Netflix เป็นตัวอย่าง
ここ
舞さん。
どこですか？
迷子か？
知らないおじ
เรื่องที่ 3 แล้วเนาะ
เรื่องที่3เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ของเรื่องฝันปั่นป่วยนั่นเองนะซึ่งก็มีชื่อเรื่องว่าเรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับสาวน้อยสะพายกระเป๋าที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาเป็นรูปแบบ movie ด้วยโอ้โหตอนยาวเดียวจบและทุกเรื่องในซีรีส์ฝันปั่นป่วยนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวอนิเมะโรแมนติกแฟนตาซีดราม่าด้วยนิดนึงและเรื่องราวของฝันปั่นป่วยของผมกับสาวน้อยสะพายกระเป๋านี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของซากุตะที่เขาได้พบกับเด็กประถมที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมาอีหรือว่าไมของเราในสมัยที่เป็นดาราเด็กและขณะเดียวกันพ่อของซากุตะที่แยกกันอยู่ก็ต้องการเจอกับคาเอเดะที่ไปพบเจอกันมานานและจากการปรากฏตัวของไมร่างเด็กเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าสภาวะผิดปกติในวัยรุ่นเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งและถ้าใครชอบอนิเมะแนวโรแมนติกที่ก็จะมีพลังเหนือธรรมชาติมาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลย
และอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ทาง Bilibili
みんなお待たせ。仲間たちと破滅フラグを華麗に。
เรื่องที่ 2 แล้ว
เรื่องที่2เนี่ยคือเรื่อง Otome Game no Hametsu Flag นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือเกิดใหม่เป็นนางร้ายจะเลือกทางไหนก็หายนะที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบ The Movie และก็จะเข้าโรงภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ 2023 ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแฟนตาซีโรแมนติกที่นางเอกของเรานั้นก็ได้เข้าไปอยู่ในโลกของเกมจีบหนุ่มหรือก็คือไปต่างโลกนั่นเองส่วนเรื่องราวในภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของลูกสาวขุนนางที่มีชื่อว่าคาทาริน่าที่เธอนั้นก็ประสบอุบัติเหตุและก็จำได้ว่าที่ที่เธออยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเกมจีบหนุ่มที่เธอเคยเล่นโอ้โหเท่านั้นยังไม่พอแถมเธอเนี่ยก็เป็นนางร้ายด้วยนะแน่นอนว่าจุดจบของนางร้ายเนี่ยก็คือต้องตุยแน่นอนอยู่แล้วเธอก็เลยพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาทางทำให้เธอรอดปลอดภัยและในส่วนของภาค movie เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาของหลังเหตุการณ์ในภาคที่2และเป็นบทที่เขียนขึ้นมาใหม่โดยผู้แต่งนิยายซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเขียนมาว่าไงก็ต้องรอติดตามชม
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ทาง Muse Thailand แล้วก็ Bilibili มาถึงเรื่องที่ 1 แล้ว
เรื่องที่1เนี่ยคือเรื่อง Tensei Shitara Slime Datta Ken นั่นเองนะ ที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาในภาคของ Colius Yume ซึ่งก็จะเป็นตอน OVA ที่จะมีทั้งหมด 3 ตอนแล้วก็จะเริ่มวางจำหน่ายในญี่ปุ่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ส่วนที่ไทยเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีไหมถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่รู้จะยังไงละแต่ผมก็หวังไว้กับพี่บิลลี่บิลลี่นะที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแฟนตาซีต่างโลกพระเอกโคตรเก่งโคตรโกง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่สลามเนี่ยเขาก็ยังโกงอยู่ดีตอนนี้เนี่ยก็เป็นจอมมารไปซะแล้ว และเรื่องราวของตอนเสริมหรือว่าตอน OVA นี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ริมูรุเนี่ยไปสอนพวกเด็กๆ และได้รับภารกิจจากยูกิต้องมาพัวพันกับการแย่งชิงบัลลังก์ของสองรัชทายาทในอาณาจักรโคริอุสริมูรุก็ได้แฝงตัวในชื่อจอมโจรซาโตรุโอ้โห ใช้ชื่อตัวเองตอนเป็นมนุษย์ซะด้วย และเขาเนี่ยก็ได้พบกับความวุ่นวายที่จะเกี่ยวข้องกับพวกปีศาจและก็แวมไพร์ด้วยนะ มันเป็นจอมมาร
และอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหาชมได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Netflix Bilibili หรือว่า iQIYI เป็นต้น แล้วไว้เจอกันกับการแนะนำอนิเมะใหม่ถัดไปของซีซั่น Fall ปี 2023